สวัสดีค่ะ เคยเจอเคสแบบนี้ไหมคะ ทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้ายกเลิกออเดอร์ โดนลูกค้าเทซะงั้น
แล้วเราอะทำกับข้าวเรียบร้อยทำเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะ วันนี้มีคำตอบนะคะไม่ต้องคิดมากค่ะ
ลูกค้ายกเลิกออเดอร์ทำยังไงดีทำอาหารไปแล้ว ถ้าเกิดร้านอาหารนะคะ เจอเคสแบบนี้นะคะ ให้เรามาดูกันว่ามันจะมีด้วยกัน 2 กรณี กรณีที่ 1 ถ้าร้านเป็นคนยกเลิกออเดอร์นั้นด้วยตัวเองเนี่ย สาเหตุมาจากทางร้านวัตถุดิบหมด หรือร้านติดปัญหาอะไรก็แล้วแต่กรณีนี้จะเคลมไม่ได้นะคะ เรามาดูกรณีที่ 2 ถ้ามันไม่ได้เกิดจากทางร้านไม่ได้เป็นปัญหาจากทางร้าน เราสามารถเคลมได้ สมมติกระบวนการรับอาหารเสร็จสมบูรณ์ทางร้านค้าและไรเดอร์ทำถูกต้องครบทุกอย่าง แต่จู่ๆเนี่ยลูกค้าต้องการเทออเดอร์ต้องการยกเลิกออเดอร์ ง่ายมากเลยค่ะ ให้ทางเราโทรไปแจ้งลูกค้านะคะว่าให้ลูกค้าเนี่ยแจ้งกับทาง CC ในแอปพลิเคชันได้เลยค่ะว่าต้องการยกเลิกอาหาร เมื่อลูกค้าแจ้งทางแอปแล้วทางแอป ทำการยกเลิกรายการให้กับลูกค้าเรียบร้อย ตัดมาที่ร้านค้าอย่างเราเราก็ต้องทำเรื่องเคลมกับทางแอปได้เลยนะคะ โดยหนึ่งแชทสดเข้าไปใน หน้าแอป Merchant วงใน LINE MAN ได้เลย แคปหน้าจอ หมายเลขออเดอร์นะคะ รายละเอียดอาหาร และอย่าลืมสำคัญมากถ่ายรูปอาหารที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะคะแชทสดไปเลยค่ะ ทักไปเลยว่าหมายเลขออเดอร์นี้ลูกค้ายกเลิกออเดอร์ ซึ่งเราได้ทำอาหารไปเรียบร้อยแล้ว เราจะทำเรื่องเคลม เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ในแชทสดเนี่ย เข้ามาบอกว่าให้รอสักครู่เราเป็นคิวที่เท่าไหร่ของ ปัญหาที่แจ้งเข้ามา แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะส่งลิงก์ให้กับเรา ผ่านทาง SMS นะคะ เพื่อให้เรากรอกข้อมูลเพื่อขอเคลมนะคะ ทีนี้มันก็จะมีเคลมว่าได้จำนวนเต็มหรือได้ 70% แต่อย่างเคสของที่ร้านนะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเคลมได้แค่ 70% ไม่ได้เต็มจำนวนเนื่องจากว่าเป็นเครื่องดื่ม เราชงกาแฟค้างไว้คือน้ำกาแฟถ้าลูกค้าออเดอร์นั้นนะคะเขาสั่งแยกน้ำหมายความว่าแล้วมีออเดอร์ที่สั่งเข้ามาต่อน้ำตัวนี้เรายังสามารถที่จะ ขายต่อได้ก็เลยอาจจะเคลมได้ไม่เต็มจำนวนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเคสที่ทางร้านอื่นทำอาหารเรียบร้อยแล้วถ่ายไปเลยค่ะ กี่รูปกี่รูปก็ถ่ายไปนะคะ แล้วก็ส่งแนบลิงก์นะคะ ในลิงก์ก็จะให้เราระบุชื่อร้านนะคะ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ถ่ายรูปบัตรประชาชน หมายเลขออเดอร์ รายละเอียดสินค้าที่เราทำแล้ว รูปภาพ เพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ ก็จะสามารถ ส่งเคลมรายการอาหารหมายเลขออเดอร์นั้นได้เต็มจำนวนนะคะ อาจจะต้องรอทาง วงใน LINE MAN เขา อนุมัติตอนนั้นประมาณ 7 วันนะคะ เขาก็จะโอนเงินกลับมาให้เราเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดติดตามไว้ได้นะคะ หรือกดไลค์นะคะ และทาง ช่อง Hippo Channel นะคะ ไม่สามารถแจ้งวันเวลาที่ชัดเจนได้ว่าจะมีการทำคลิปดีๆแบบนี้อีกเมื่อไหร่ อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ